สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
สวัสดีครับ พบกับคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับ ผมต๊อบวุฒินันท์มานับถอยหลังนะครับ รายการคุยอย่างเสรีคงจะอยู่ได้อีกไม่นานนี้แล้วล่ะครับ แต่ว่าความจริงในปัจจุบันเนี่ยวันนี้จะมีเรื่องอะไรอ่ะไปพูดคุยกับพี่อีทของเรากันก่อน สวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะมาพูดความจริงในปัจจุบันข้อถัดไป
ความจริงในปัจจุบันข้อนี้ นะ <coughs> ครับแหมฟังแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงเจ็บปวดนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง คนบางคน <coughs> ทิ้งอาหารแค่เพราะมันไม่อร่อย ในขณะที่คนบางคนต้องอ้อนวอนเพื่อขออาหารกิน
<sighs> มันเป็นความจริง ที่ตำหนิอะไรใครไม่ได้หรอก
อืม
นะคะ
เหลือทิ้งเหลือขว้าง
ใช่ไงมันตำหนิอะไรใครไม่ได้จริงๆคือคนที่ยากจนมันก็เห็นภาพของความดิ้นรนหาอาหารกิน
อืม อืม
แต่คนบางคนเนี่ย เขาอยากจะกินของอร่อย
ครับ
ทีนี้อาหารบางอย่างเนี่ย นำเสนอได้น่ากินมาก
อืม
ก็เลยซื้อกิน แต่พอซื้อแล้วมันกินไม่ได้
อืม
ท็อปจะทำไงอะ
ก็ต้องทิ้งอะนะ มันไม่ถูกใจถูกปาก
นอกจากมีคนอยู่ใกล้ๆแล้ว มีคนอยู่ใกล้ๆแล้วยัดเยียดสำเร็จ
เออ
ใช่ไหมคะแต่ถ้ามันยัดเยียดไม่สำเร็จแล้วมันกินไม่ได้จริงๆมันไม่ถูกปาก ด้วยเหตุนี้ เขาจึงมีมารยาทของการกินบุฟเฟ่ต์
ตักแต่น้อย ตักแต่พอกิน
แล้วถ้ามันถูกใจก็มาอีกก็ได้
อืม
อะไรที่เราคุ้นเคยรู้อยู่แล้วว่ารสชาติเป็นอย่างไรจะตักมากตักน้อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่อะไรที่เราไม่คุ้นเคยแล้วเราก็ เห็นมันน่ากิน เราก็เลยตักไปเยอะเพราะมันน่ากินสุดท้ายกินไม่ได้
อืม กินไม่มาอ๋อ กินไม่ได้
มันต้องมีมารยาทคือพี่ว่ามีคนไทยจำนวนหนึ่งนะคะ อายที่จะเดินหลายรอบ
จริง ๆอันนี้
แต่ไม่อายที่จะตักพูนจาน
เอ๊ ผมถามหนึ่ง เอ่อ ก วันที่บุฟเฟต์หรือบัฟเฟต์เนี่ย อาหารประเภทเนี้ยเข้ามาในสังคมไทย ตอนนั้นถึงกับทุกร้านเนี่ยแปะป้ายไว้ทุกโต๊ะเลยนะว่าให้ตักทีละน้อย ๆ เพราะไม่งั้นจะถูกปรับ
เพราะเขากลัวต้องเอาไปทิ้งเพราะเคยมีกรณีหนึ่งพี่เล่าให้ฟังนะคะอันนั้นไม่ใช่เป็นอันนั้นเป็นงานเลี้ยงไม่ได้เสียตังค์
อืม
นะคะ ปรากฏว่าคนยังกินไม่ครบหมด อาหารหมด
อา
เพราะฉะนั้นเจ้าภาพก็เลยมาต่อว่า
อา ไม่พอ ทำน้อยไป
อ่า แล้วรู้ไหมว่ากัปตันเขาทำไง
ครับ
เขาดึงแขนเจ้าภาพ เข้าไปในครัว
แล้วก็ให้มาดูว่าที่ เศษที่เหลือทิ้งเนี่ย ข เยอะขนาดไหน
ให้ดูเรื่องอาหารที่ทิ้ง
อ๋อ
เพราะว่างานนั้นเป็นงานสัมมนานักขาย และไม่ได้ดูถูกนะคะนักขายบางคน ก็ไม่เคยกินอาหารที่อยู่ในโรงแรมห้าดาว
อ๋อ
แต่เห็นจัดไว้น่ากิน
อา
ก็เลยตักซะเต็มที่ พอตักแล้วกินไม่หมด
อืม
ก็เลยทิ้ง
ทิ้ง
มันก็เลยไม่พอไงต๊อบ
อืม
ถูกไหมคะ
เอ๊ะ อยากรู้ว่าประเทศอื่น ชาติอื่นเขาเป็นกันไหม เรื่องบุฟเฟต์เนี่ย
เป็นเขาปรับทั้งนั้นแหละ
เป็นใช่ไหมไม่ใช่แค่คนไทยใช่ไหมประเภทแบบต้องตักเยอะ
ไม่ใช่เขาปรับทั้งนั้นแหละมา
ๆ
นี่คนที่เขากินเป็นเนี่ยเขาตักแต่น้อยเดินหลายรอบอย่างที่พี่บอกต๊อบอะคนไทยจำนวนหนึ่ง ไม่อายที่จะตักพูนจานแต่ดันไปอายที่จะตักหลายรอบ
อืม อืม
คือจะไปรอบสองรอบสามเนี่ยอายโอ้โหแต่ใส่เข้ามา
อืม
พูนจานไม่อายคุณควรจะอายนะคะ
<chuckles>
พี่เคยไปนั่งกิน ที่ซิสเลอร์
ครับ
ซิสเลอร์เนี่ยเขาให้เราทำไอ้สลัดได้เอง นะคะ เขาให้ถ้วยมาแล้วก็ให้เราไปตักสลัดได้หนึ่งรอบ
อืมๆอ๋อ ๆ เคยเห็นอา
นะคะ รู้ไหมคนไทยบางคนทำอะไรคะ ต๊อบรู้จักผักกาดแก้วไหม
อืม รู้จักครับ
อ่า เขาเขาแกะผักกาดแก้วมา
อา
เอามาไว้ปากจานค่ะ
อา
ทำเป็นดอกบัวค่ะ
แต่งให้สวย
ไม่ใช่แต่งให้สวย
ทำไม?
ทำเป็นดอกบัวที่ปากกว้างขึ้น
อา อ๋อ ให้มันดูใหญ่
เออแล้วก็จะได้ใส่สลัดขึ้นมา
ใส่ลงไปเยอะ ๆ อา
อย่างนี้เป็นต้น
<chuckles> เพื่อจะได้ไม่หล่นลงมาจากถ้วยใช่ไหม?
เออคือไหมมันล้นถ้วยไม่ได้ถูกไหม
อา ๆ ๆ ๆ
นี่แกะเลยเป็นชั้นๆแล้วก็รอบจานมันก็บานขึ้น
<laughs> อา
แล้วก็ทำน่าเกลียดไหม
ได้ <chuckles> อ้าว แต่มัน อ สวยนะ มันได้เยอะด้วย
มันไม่ได้สวย
<chuckles>
มันเอาเปรียบ
แต่มันดูว่า
แล้วบางคนนะเอาไข่นกกระทาวางนะคะไม่เห็นผักเลยค่ะ
อาๆๆอา
ไม่เห็นผักเลยไข่นกกระทาเต็มไปหมด
<chuckles> เห็นแต่ไข่นกกระทา
เออ
อืม
พี่รู้จักนักศึกษาวิทยาลัยพละแห่งหนึ่ง
อืม
ไปเซเว่นไปซื้อสเลอร์ปี้
อืม
ทำไงรู้ป่ะท็อป พี่สงสารร้านเลยอะ
อุ๊ย อย่าว่าแต่เขาเลย ผมก็เคย
ทำไง
Slurpee นะ เสร็จแล้วเคาะ ๆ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 เคาะ
โอ้ย
ๆ ๆ ๆ ๆยังไม่พอ
ท็อป
เลีย ๆ ข้าง ๆ ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมัน หล่น <chuckles>
จิบจอยจิบจอย
อ้าว มียิ่งกว่านี้อีกเหรอ?
เอาหลอด เสียบรอบแก้ว ทำให้แก้วสูงขึ้นมา
อ๋อเพื่อสประคองไม่ให้
ไม่แก้วสูงขึ้นไง
ไม่ให้น้ำแข็งมันไหลลงมาเหรอ?
แก้วสูงขึ้น
ใช่
ก็ทำได้ล้นแก้วไง
<chuckles>
สมมติแก้วเนี่ย มันใส่ได้แค่นี้
เออ
แต่ หยิบ
อา หยิบหลอดมา อ๋อ หลอดฟรีนี่ เขาไม่ได้ห้าม
ใช่
<chuckles>
แก้วสูงขึ้นเลย
เหรอ
เอา Slurpee ใส่ต่อนี่พี่รู้จักเลยคนคนนี้ เป็นเด็กเรียนวิชาพละใน
อืม
วิทยาลัยพละแห่งหนึ่ง ไปซื้อ Slurpee ที่เซเว่น เอาหลอดกาแฟ คือเขาเขาใส่ลงไปก่อนนะใกล้ๆเต็มใช่ไหมคะหลังจากนั้นเอาหลอดกาแฟมันก็เสียบไปได้ที่น้ำแข็งใช่ไหม
เออก็หลักการเดียวกับเอา เอาผักกาดแก้วมาใส่ไอ้นั่นแหละ
อ่าเสียบเสียบเสียบก็ตั้งสูงขึ้นอย่างนี้ หยอด Slurpee ต่อค่ะ
อืม แล้วพนักงานว่าไงอะ?
จะว่าไงอ่ะ
ก็อยู่ใน หนึ่ง แก้วไง
ใช่
<laughs> ศรีธนญชัยมากเลยนะ
พี่ถึงบอกแล้วว่าศรีธนญชัยเป็นวรรณกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้
<chuckles> มันมีคนหัวหมอที่เป็นแบบเนี้ยอยู่ในโลกนี้จริง
เออ พนักงานก็ไม่กล้าว่า
อา
แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอา Slurpee เกินนะ
เออ
มันทำให้เสียไอ้นั่นด้วยนะไอ้หลอดนะ
หลอด
แทนที่คนจะกินได้ยี่สิบคนน่ะรอบๆเนี่ยนะ
อืม
เป็นไง
อืม จ้ะ
ควรอายไหม
<chuckles>
มันควรจะอายนะ
จริง ๆต้องน่าละอายนะ จริง ๆ นะคุณ
มัน
ต้องมีสำนึกว่าเอาแต่พอดี ผมนึกว่าผมทำน่าเกลียดแล้วนะ
อ่า
คือเอาเคาะ ๆ ๆ ๆ ต่อ ๆ เสร็จแล้วเลียปาด ฟืบ แล้วก็ ใส่กดใหม่
จิบจอย
เหรอ <chuckles>
สู้เอาอีหลอดปักไม่ได้
โอ้ <chuckles> เออ
ทีนี้ ตอนนั้นที่พี่ทำให้กับ อีก สำนักงานพลังงานแห่งชาติ
ครับ
เราทำบุฟเฟ่ เราต้องเขียนไว้ที่โต๊ะเลยครับ เผ็ดมาก เผ็ดกลางเผ็ดน้อย
อืม
จะได้ทำให้คนที่กินเผ็ดแต่ละระดับตักเป็น
อืม
ต้องอย่างสมมติว่าไม่เขียนนะโอ้ยมียำเนื้อน่ากินมากเลยพ่ก็ตัก
อืมตักเสีย อืม
พอตักปั๊บกินคำแรกกินต่อไม่ได้ทิ้งแล้วค่ะ
ไม่ได้ โอ้
แต่ถ้าเขียนว่าเผ็ดมากพี่ก็จะไม่ตักเพราะพี่ไม่กินเผ็ด
นั่นคือการแก้ปัญหาในทางหนึ่ง
มันก็เป็นการแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งอย่างน้อยที่สุดไม่มีของที่เอาไปทิ้ง
อืม อืม
ใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นต้น
แต่ถ้าเขาเขียนขู่ว่า เอ่อ หากเหลือปรับกี่เท่า กี่เท่าก็ว่าไปเนี่ย มันจะทำให้ยั้ง ยั้งมือโดยอัตโนมัตินะ
ถ้าคนกลัวถูกปรับ
ไม่ต้องมานั่งบอกเผ็ดไม่เผ็ดเลยนะ
ไอ้ไอ้ที่ปรับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ตักเอง
อา
ที่ปรับนี่คือสั่งมาแล้วก็สั่งมาเกินแต่ถ้าเกิดไปตักแบบอาหารเก้าอย่างสิบอย่างเขาไม่ได้ปรับ
อา โอ้
แต่มันทิ้ง
แต่จริง เอ๊ย แต่มีบางร้านนะบอก เขา เขาขู่เลยนะ ปรับจริงนะ ถ้าอาหารตักมาแล้วอาหารเหลืออะ เนี่ย <chuckles>
คือถ้าตักมานั่งกินบนโต๊ะเนี่ย
อืม
กับไอ้การที่เรียงหลายๆอย่างเนี่ยต่างกัน
อืม อา เอาล่ะครับท่านผู้ชม นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอะนะครับ อ่า พักกันก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
กลับมาช่วงที่สองของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับ หมดหรือยังครับเรื่องบุฟเฟ่
หมดแล้วแต่ทีนี้มันก็ต้องดูว่า
หมดแล้วนะ
สถานการณ์เหล่านี้มันเป็นเรื่องเศร้าเกือบหมดทุกเรื่องที่เราเสนอมา บางเรื่องก็เป็นเรื่องของสำนึกที่แย่ลง แต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จะทำยังไงกับชีวิตแบบนี้ สิ่งที่สำคัญเขาเรียกว่าเราต้องหัดเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำนะคะ
อืม
ปลาที่ว่ายตามน้ำ จะสบาย เพราะมันมาตามกระแสน้ำแต่ตอบรู้ใช่ไหม น้ำข้างบนสะอาดกว่าน้ำข้างล่าง
ใช่ครับ
งั้นถ้าเราว่ายตามน้ำไปเรื่อยๆ ข้างล่างเราจะเจอสวะ
อืม
แต่ถ้าเราว่ายทวนน้ำขึ้นไปเนี่ยนะคะ เราจะเหนื่อย
อา
แต่ข้างบนเราจะเจอน้ำสะอาดอ่า
เจอน้ำสะอาด
ไม่รู้ว่าต๊อบทันโฆษณาชิ้นนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูพวกนี้มีใครเจอบ้าง เป็นเรื่องของผู้หญิงญี่ปุ่น นะคะ สูงวัยกับไม่สูงวัย เขาจะไปกินน้ำที่ลำธาร
อืม
ปรากฏว่าคนที่ไม่สูงวัยเนี่ย นะคะ ก็จะกินตรงนั้นแหละเดินถึงตรงนั้นก็จะกิน แต่หญิงชราสองคนที่สูงวัย บอกฉันไม่กินตรงนี้เดี๋ยวฉันจะขอขึ้นไปข้างบน
อืม
คนที่ก็จะกินข้างล่างบอกจะขึ้นไปให้เหนื่อยทำไมตรงนี้ก็เหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นหญิงชราสองคนก็ขึ้นไปข้างบน ที่ไม่ชราเท่าไหร่แล้วอยู่ข้างล่าง ในฉากแป๊บหนึ่งเกิดอะไรขึ้นต่อ
อืม ไม่น่าทัน
กางเกงในลอยมา
มาจากไหนอะครับ
ก็จากข้างบนลงมาไงคือก็ชี้เห็นไงว่าของข้างล่างมันสกปรก
มาจากข้างบน อา อา
อะไรที่มันอยู่ข้างบนมันก็ไหลลงมาตรงนี้หมด
ก็ลงมาหมด อืม
แต่การที่ยอมเดินเหนื่อยขึ้นไปที่ต้นน้ำจะได้กินน้ำสะอาด
อ๋อ ใช่ เหมือนเหมือนเล่นน้ำก็อยู่ต้นน้ำ
ทันไหม อ่า
อา
ต้องทันไหมโฆษณาชิ้นนี้
ไม่ทัน ไม่ทัน
อ่าโปรดิวเซอร์เราเคยทันไหม
<chuckles> ไม่ทันเลยนะ
เอ๊ะมันก็ไม่ได้เก่ามากมายนะ
ไม่ทันนะ นึกไม่ออกเลย ไม่คลับคล้ายคลับคลาเลยแต่แต่พอจะรู้แหละ
เป็นญี่ปุ่น
โอเค เขาถึงบอกว่าเวลาไปเล่นน้ำตกอะ เอาเงี้ย ใช่ จะบอกทุกคน บอกเพื่อน ๆ ฝูง ๆ บอกว่า "ไป ไปเล่นกันข้างบนดีกว่าเล่นข้างล่างเนี่ย
อ่า
คนเขาเยี่ยว ใส่ลงมา"
ก็คือข้างล่างมันเป็นสวะ
เออ
แต่ข้างบนมันสะอาด
อา
เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำก็คือใฝ่หาสิ่งดี
อา
แม้ว่าสิ่งดีมันจะลำบาก
ครับ
เขาบอกการทำดีอ่ะมันยาก
อืม
แต่ต้องพยายามที่จะทำการทำชั่วเนี่ยมันง่าย
ต้องพยายามนี่แหละ ง่าย
แต่ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะทำนี่แหละเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้สถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่อย่างนี้เราก็ต้องถามว่าแล้วเราเนี่ยจะไม่ให้เป็นไปตามสถานการณ์ได้อย่างไร
อืม อืม ๆ ก็ยอมเป็นปลาที่จะว่ายทวนน้ำ ไม่ยอมว่ายตามน้ำ
เช่น เราอาจจะห่างกับอินเทอร์เน็ตบ้าง
อืม
ห่างจากโซเชียลมีเดียบ้างก็ต้องยอมห่าง
อืม
จะต้องเก็บเงินเก็บทองไว้ดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าบ้างก็ต้องเตรียมส่วนพ่อแม่เองก็ต้องรู้แล้วว่าลูกเองเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสจะมาเลี้ยงดูเราได้เพราะฉะนั้นตัวเองจะเก็บจะออมอย่างไรเมื่อแก่ตัวมาจะได้ไม่เป็นภาระของลูกเต้าเห็นไหม
อืมใช่ อืม อืม เผื่อเงินค่าใช้จ่ายเวลาป่วยไข้ หาหมอ หาหยูกยาอีก อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่ อย่าปล่อยตัวไปตามกระแส
อืม
เวลานี้มีคนที่ปล่อยตัวไปตามกระแสหลายเรื่องนะครับอย่างเช่น นิยมสื่อที่ลามก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นการปล่อยตัวไปตามกระแส ใช้เงินฟุ่มเฟือย หลงไหลยี่ห้อดังอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระแสอีกเช่นเดียวกัน นะครับ ชอบความลามก
อืม
ชอบความหยาบคาย รู้สึกมันเท่ ไม่ควรเป็นเช่นนั้น พี่ได้คุยกับผู้ใหญ่หลายคน มีความคิดเห็นตรงกัน ว่าเด็กสมัยนี้พูดจาหยาบคายมากขึ้น
อืม อาจจะเป็นว่าถ้าเจอร้อยคนก็อาจจะมีสัก เจ็ดสิบแปดสิบ คนไหม
และที่พวกเขาไม่สบายใจกันก็คือ คนที่พูดจาหยาบคายใส่กันมากขึ้นเนี่ย มีผู้หญิงอยู่ด้วย
อ๋อ
คือเมื่อก่อนผู้หญิงจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อย่างน้อยๆก็คุยกันในกลุ่มเพื่อน
อ่า
แต่ตอนนี้คุยกันโฉงฉางในที่สาธารณะ ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่
ในลิฟต์ค่ะในลิฟต์
ครูบาอาจารย์เข้ามา
ครูบาอาจารย์อยู่ในลิฟต์เขาไม่เห็นหัวเราเราเป็นอากาศธาตุเขาพูดจาหยาบคายต่อหน้าเรา
ครูอยู่ตรงกลาง เด็กอยู่ตรงขวา อยู่ทางซ้ายกำลังคุยกัน ก็มึงอย่างนั้น กูอย่างนี้
เอออย่างนี้เป็นต้น
แล้วไม่ได้มึงกูอย่างเดียวนะ คำหยาบมาด้วย
มาหมดเลยใช่ไหมคะเออ
<laughs> เออ
วันหนึ่งเนี่ยพี่ไปสอนหนังสือที่มหาลัยแห่งหนึ่งไปก่อนเวลา ใกล้ๆตึกนั้นเนี่ยเขาก็มีบูธขายน้ำ บูธขายไส้กรอกบูธขาย แครป พี่ก็ไปก่อนเวลาก็เลยไปซื้อนั่งกิน ขณะที่กำลังนั่งกินอยู่นั้นก็มีโต๊ะข้างๆมีนิสิตเขานั่งอยู่ ขณะที่กำลังนั่งอยู่ก็มีนิสิตอีกกลุ่มหนึ่งเดินมา โอ้ยเขาทักกัน มึงไปไหนมากูรอมึงตั้งนานฮะ ผู้หญิงนะเนี่ย
แล้วเสียงนี่คือแบบเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอยู่ใน อยู่ อยู่ในตลาดเลยใช่ไหม
คือเขาไม่ได้เกรงอกเกรงใจอะไรใครเลย
อา ๆ
เขาหยาบคายใส่กันขนาดนั้น
อืม
อันนี้แหละเขาเรียกว่าว่ายตามน้ำนี่แหละ
เอ๊ะ แต่บางทีจะโทษเด็กอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันมาจากครูที่อยู่ใน Gen Gen เดียวกับ กับเด็ก หรืออาจจะอายุมากกว่าเด็กหน่อยหนึ่ง บางทีเขาก็มองว่าครูนี่คือต้องเป็นพันธุ์เดียวกับเขานะ
ก็ถ้าเกิด เด็กจะหลงไหลครูที่เป็นพันธุ์เดียวกับเขาคือต้องหยาบเหมือนเขาลามกเหมือนเขาบ้านเมืองเราก็ล่มจมแล้วต๊อบ
เออ เออ จริงมันมีครูแบบนี้จริงๆ แล้วครูแบบนี้เป็นยังไง นอกกรอบ ไม่ต้องแบบมาพิธีรีตองอะไรเยอะแยะ เข้าใจเด็ก เข้าใจยุคสมัยหน่อย
คือต๊อบรู้ไหม การที่เราสามารถที่จะสอนคน ตำหนิคน ให้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขา
อืม
โดยที่เราไม่ใช่คำหยาบเนี่ยมันเป็นศิลปะทางวาทะเลยนะต๊อบ
อืม มันก็จริงอาจารย์ มัน อันนี้มันจริงมากๆ มันจริงอยู่แล้วแหละ
คือทำไมเราต้องด่าคนด้วยการเอาสัตว์มาให้ให้เขาเป็นสัตว์ตรงนั้นตัวนี้
อืม
ใช่ไหมคะ แม้แต่พี่จะด่าคนนั้นพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือว่าพี่ด่าว่าไง
ด่าว่า
มีเวลาคุยกับพ่อแม่บ้างไหม
<laughs> อาเออแค่แค่อย่างงี้บางคนยังไม่รู้เลยว่านี่คือคำด่าเหรอเนี่ยแต่กลับมาคิดมาเอ๊ะเมื่อกี้อาจารย์เขาพูดว่าไงนะมีเวลาคุยกับพ่อแม่ไหมอ๋อจะบอกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ก็เราก็คือเราพูดให้สุภาพ
<laughs> เออ แต่
หรืออย่าง เด็กพี่มาสายพี่ถาม
ทะเลาะกับนาฬิกา
ไม่ใช่ ตั้งนาฬิกาตามประเทศไหนอะ
อ๋อ <laughs> กำลังจะบอกว่านี่มาสายนะ
แล้วบางทีพี่บอก เรากับอินเดียอยู่คนละรุ้งนะ
อ้าว <chuckles>
จริงพี่พูดอย่างจริง
อันนี้เรียกวาทศิลป์
เออ
วาทศิลป์ที่จะที่จะคุยกับคนแล้วทำให้คนเขาโกรธในขณะนั้น
เออตั้งนาฬิกากับ
เออ
ประเทศไหนอะ
เออ
ประเทศไทยกับอินเดียอยู่คนละรุ้งนะ
แต่ผมว่าถ้าคนมีเสน่ห์ในการพูดจาแบบนี้นะมันจะทำให้สังคมไทยเราเรามันไม่ใช่เฟกนะแต่มันทำให้ให้เรารู้สึกว่าเออมันยังน่าที่จะคบหากันนะเหมือนกับอาจารย์กำลังหลอกหนาหนูอยู่ใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดเองสิคะครูไม่ได้พูดอะไร
นี่แหละฮะลูกศิษย์ลูกหาถึงได้ประทับใจและชอบอาจารย์เสรีเพราะว่าอาจารย์เสรีคุยอย่างเสรีก็คุยแบบนี้นะเหมือนที่อาจารย์คุยกับเด็กๆนะครับแล้วก็ได้แง่คิดได้ข้อเตือนใจอีกหลายหลายข้อนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุยอย่างเสรีกันต่อครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียวเส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
กลับมาช่วงสุดท้ายครับ คุยอย่างเสรีกับดรเสรีให้พี่อีทฝากไว้แล้วครับ
ลูกศิษย์หลับในห้องพี่ทำไงรู้ปะ
เรียกตั้งเรียกคำถาม
พี่ปลุกเขา
เออ
แล้วก็เชิญให้เขาไปหน้าห้อง
อ้าว
แล้วก็บอกว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิเมื่อกี้ฝันว่าอะไรมั่ง
<laughs> จริงอ่ะ ทำไมไม่ถามว่าไอ้ข้อนี้ถามเมื่อกี้สอนอะไรไป
จริง ไม่เอา เรื่องวิชาการมันไม่มันก็ไม่ขำสิก็คนหลับเราจะไปถามทำไมก็เรื่องเรียน
อ้าวใครก็จะฝันทุกคนก็อาจจะโอ้ไม่ได้ฝันครับ
ก็ให้เขา ยังไม่ฝันก็พูดตามที่ไม่ฝัน
<laughs>
ก็บอกอ่ะมานี่หน่อยเร็วอ่ะพ่อเอามาเมื่อกี้อ่ะ
<laughs>
ฝันว่าไงอ่ะ
เขาทำได้อย่างนี้เลยนะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
แล้วคิดดูสิ เด็กๆถึงได้เกรงไง
พี่ก็จะทำอย่างนี้
เออ
แล้วก็มีอยู่วิชาหนึ่ง อันนี้พี่สอนพิเศษ
อืม
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ครูสอนภูมิศาสตร์เขาแก่มาก พี่ไปก่อนเวลาพี่ไปนั่งหน้าห้องเนี่ยพี่จะได้ยินเสียงเขาพูดแบบชนิดเด็กน่าจะหลับอ่ะแล้วมันก็หลับจริงๆนะ
อืม
พอพี่เข้าห้องต่อนะอาจารย์เขาไปแล้วใช่ไหมพี่เข้าห้องต่อพี่ทำไงรู้ไหม ไปแล้วล้างหน้าแปรงฟัน
นะ <chuckles> อย่างนั้นเลยเหรอ แล้วเด็กตื่นมาว่าไง
ก็ต้องทำไงเด็กก็มันก็รู้ว่ามันโดนด่าว่ามันหลับ
อ๋ออ๋อ เลิกแล้วเหรอครับ อ๋อ ขอโทษครับ หลับ <chuckles>
ไปเร็วเร็วเร็วล้างหน้าแปรงฟัน
ทั้งที่สอนสนุกอย่างนี้เนี่ยยังกล้าหลับได้ลงเนี่ย ก็คิดดูเอา
ไม่ ก็ไม่รู้กลางคืนมันทำอะไรที่ไหนมา
อ่า อ่า อันนั้นต้องไปหาคำตอบเอานี่แหละครับ นี่คือคุยอย่างเสรีกับดรเสรี ความเป็นตัวตนของอาจารย์เสรีนะครับ ก็ถูกมาเปิดเผยในรายการนี้แหละครับ ก็พบกันได้ทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว พี่อีท อาจารย์เสรีวงษ์มณฑา ผมต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีครับ